เพื่อน Crazy Paradise ครับ ผมไม่ได้ลงคลิปค่อนข้างนานนะครับ ก็มีช่วง ไม่มีคอนเทนต์จะทำพอดีช่วงนี้เห็นกระแสรถเล็กออกทริปกำลังมาแรงนะครับ ก็เลย เอาเจ้า Aerox ไปออกทริปนะครับ เก็บZ400ไว้ ก็จะมาบอกให้ฟังว่าการเอารถเล็ก โดยเฉพาะเอา Aerox ออกทริปเนี่ยจะรู้สึกยังไง คือคนทั่วไปเขา เพื่อนสมาชิกเขามีหลายแบบแบบขับโหดขับตนขับกัน หลายร้อยกิโลอะไรเงี้ยผมก็ลองเอาไปวิ่งมั่ง ปรากฏว่า feeling ในการขับรถเล็กเนี่ยจะทำให้คุณรู้สึกว่า มันช้าแล้วก็สนุกกับความช้านะครับ แล้วก็ดูเรื่องราวระหว่างทางหิวก็แวะเหนื่อยก็พัก น้ำมันหมดก็จอดนะครับ แต่ว่าเราจะมาเจาะกันว่า Aerox เนี่ยเวลาออกทริปจะมี feeling ยังไงนะครับ เริ่มเลยหลายคนถามว่าถังน้ำมัน4 ลิตรวิ่งได้กี่กิโลนะครับ Aerox สำหรับผมนะครับ น้ำหนัก 120 วิ่งยืนพื้น 90 100นะครับ Aerox ต้องเติมน้ำมันทุกๆ 130 กิโลนะครับสำหรับผมนะ คนอื่นเขาอาจจะได้มากน้อยตามน้ำหนักและตามลักษณะการขับขี่นะ แต่ผมว่า safe สุดคือ 100 กิโล 100 กิโล 120 กิโลเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ไอ้ถ่ายไอ้ <laughs> ไม่ใช่เปลี่ยนน้ำมัน เติมน้ำมัน แล้วก็ไอ้อีกอย่างหนึ่งด้วยนิสัยการขับของผมเนี่ย ผมชอบใช้เบรกหน้า เพราะว่าตอนขับZ400หรือขับรถคันอื่นๆผมมาติดการใช้เบรกหน้า แล้วเวลาการออกทริปเนี่ยถนนสภาพถนนบางครั้งมัน ไม่เอื้ออำนวยนะครับ พอไม่เอื้ออำนวยเนี่ยผมจะใช้เบรกหน้าบ่อย ข้อที่ผมเกิดมาในคลิปล่าสุดของ Aerox ก็คือ ซีลช่วงหน้าแตกนะครับ มีน้ำมันซึมนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ปัญหาก็เปลี่ยนได้ไม่กี่ตังค์ แล้วถามว่า อัตราเร่ง โอเคอัตราเร่งโอเคติดมือทั่วไปเหมือนกับทุกคนใช้นะครับ แต่ว่าเวลาขึ้นเขา ผมเอา Aerox วิ่งทริปนี้นะครับนนทบุรีขึ้นพิษณุโลก แล้วก็ลงมาเพชรบูรณ์ ตรงนครไทยแล้วก็ เข้าบ้านร่มเกล้านะครับ เข้าบ้านร่มเกล้า ขึ้นทับเบิก อัตราเร่งบอกได้เลยว่า Aerox เนี่ยอัตราเร่งบนเขาไม่ได้ต่างจากพื้นราบนะครับ บิดติดมืออัตราเร่งดีนะครับ ไม่รู้สึกหน่วง แล้วก็ ถามว่ามั่นใจในการเข้าโค้งไหม มั่นใจนะครับ การเข้าโค้งอาจจะไม่เทได้อย่างรถสปอร์ตเพราะเราอาจจะไม่ชินรถโดยส่วนตัวผมนะ แล้วก็ ถ้าเกิดมีคนถามว่า top speed เท่าไหร่เหรอ top speed Aerox บอกเลยเดิมๆ น้ำหนัก 120สำหรับผมผมทำได้แค่ 110 Km/2 กิโลเมตรนี่คือเต็มที่แบบลากๆแล้วนะครับ ลากๆแล้วน้ำมันเครื่องใหม่แล้ว ถ้าเกิดว่าถามว่าต้องเตรียมตัวอะไรมั่งในการเอา Aerox ออกทริปผมว่านะก็แค่ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองน้ำมันเครื่องเปลี่ยนกรองอากาศนะครับ performance น่าจะโอเคละ นี่ก็ดูมีเยอะซึมแตกนิดหน่อย แต่ว่าไม่มากเนี่ยจับถ้าเกิดจับจะรู้เลยว่ามันเริ่มมันแล้ว เริ่มมันแล้ว เดี๋ยว ส่วนที่ล่าสุดที่วิ่งไปเนี่ย ออกจากบ้าน9 โมงนะครับออกจากบ้าน9 โมงระยะทาง500 กิโลเนี่ย วันแรกผมไปถึงประมาณทุ่มหนึ่งก็คือจอดพักแค่ทอดว่าพักเติมน้ำมัน พักเติมน้ำมันแล้วก็อยู่กินข้าวเป็นระยะระยะนะครับ ถามว่าเหนื่อยไหม ไอ้คนน่ะเหนื่อยแต่รถไปได้นะครับไม่มีปัญหาอะไร แต่ว่านั่งสบายแต่คุณต้องชินกับความช้านะครับ Aerox ต้องชินกับความช้าเดี๋ยวผม insert รูปไอ้คลิปวิดีโอตอนวิ่งอยู่ เวลาขึ้นภูเขาแถวๆไอ้เพชรบูรณ์ให้ดูนะครับเดี๋ยวจะ insert เข้าไปแล้วก็ การมัดสัมภาระของผมเหรอสัมภาระ Aerox เนี่ย ผมเป็นคนไม่ชอบกล่องเพราะว่าผมว่ากล่องที่สวยมันก็มีแต่มันแพงไป กล่องที่เป็นอลูมิเนียมสี่เหลี่ยมเนี่ยมันสวยแต่ผมว่าแพงแล้วมันน้ำหนักมันทิ้งท้ายไป ผมก็จะมัดแค่ว่า ผมก็จะเอาสัมภาระใส่ สำหรับคนที่ยังไม่เคยใช้ Aerox นะครับ U-box ของ Aerox ค่อนข้างใหญ่ U-box ของ Aerox ค่อนข้างใหญ่ พวกอุปกรณ์เครื่องนอนผมอะหมอน อะไร accessory ต่างๆอะผมก็ใส่ในนี้ไป ส่วนที่จะมัดท้ายเนี่ยก็จะมีแค่ผ้ารองนอนมีผ้าใบรองนอนเต็นท์ ถุงนอนอะไรที่เป็นชิ้นใหญ่แล้วขาตั้งกล้องเดี๋ยวผมจะ insert รูปรถตอนที่ผมมัดสัมภาระไปนะครับวันนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปแต่ว่าถ่ายรูปไว้ ถามว่าน้ำหนักทิ้งท้ายเยอะไหมมันไม่เยอะเพราะผมตั้งบริเวณเนี้ย ก็เหมือนกับคนซ้อนสองแต่ถ้าเกิดว่าเมื่อก่อนเคยมีกระเป๋าเคยมีไอ้กล่องเนี่ย ผมว่ามันก็ต้องขับให้ชินนะครับขับให้ชินก็โอเคแต่ถ้าเกิดขับให้สะดวกสบายรู้สึกเหมือนกับว่าขับไปจ่ายกับข้าวปากซอยเนี่ยตรงนี้เลย แต่ถ้าถามว่า feeling โอเคไหมผมว่าโอเคสำหรับการขับรถเล็กออกทริปนะครับ ก็เตรียมตัวก็พักผ่อนเยอะๆออกทริปกันนะครับ โอเคคลิปนี้ไม่มีอะไรมากถ้าเกิดยังคิดว่ามีประโยชน์ก็ฝากกดติดตามกดไลค์บ้างนะครับผม เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับมีอะไรเดี๋ยวว่ากันอาจจะเป็น กลับไปทำ TZR ให้จบหรืออาจจะเป็นโปรเจกต์รถใหม่ หรือว่าคุณตากล้องของผมเขา คึมๆว่าจะไปรับรถคลาสสิกเดี๋ยวว่ากันนะครับผมครับเดินทางปลอดภัยขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางไม่อดข้าวไม่กินข้าวลิงนะครับผม